การขับเคลื่อนตำบลให้เกิดความเข้มแข็งเนี่ยจะต้องอาศัยการทำงาน โดยใช้พลังของการทำงานเป็นทีม ซึ่งในการทำงานเป็นทีมเราจะพบว่าบุคลากรในทีมเนี่ยมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเพศ วัย การศึกษา ทักษะในการทำงาน ประสบการณ์ในการทำงาน ดังนั้นการจะสร้างทีมให้เกิดพลัง จะต้องมีการส่งเสริม มีการพัฒนาให้เกิดพลังของการทำงานเป็นทีม เราจะต้องมีการกำหนดบทบาทหน้าที่ให้มีความชัดเจน มีการวางแผนการทำงานเป็นทีม มีการประชุม มีการวางแผนการดำเนินงาน มีการสร้างกระบวนการการเรียนรู้ของทีม มีการสอนแนะงานไปจนถึงการสร้างเครือข่ายในการทำงาน เพื่อที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนให้เกิดการทำงานตำบลเข้มแข็งได้ตามทฤษฎี 90/10 ค่ะ ทฤษฎี 90/10 นะคะ ก็คือเป็นทฤษฎีที่พูดถึง สถานการณ์ในชีวิตประจำวันของเรา คือ 90% เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเราตอบสนองต่อปฏิกิริยาต่างๆ ต่อสถานการณ์โดยรอบตัวเราเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ ส่วน 10% เนี้ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ อยู่นอกเหนือความคิด และเราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ ยกตัวอย่างเช่นในการทำงานเป็นทีมเนี่ยเราอาจจะเจอปัญหาเรื่องความขัดแย้งในการทำงาน เนื่องจากว่าทีมเราอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของทักษะการทำงานประสบการณ์ การศึกษาหรือว่า แนวความคิด ถ้าเราเนี่ยเลือกที่จะโกรธตอบ เลือกที่จะพูดคุยกันด้วยอารมณ์ ก็จะทำให้ทีมงานเกิดความขัดแย้ง แต่ถ้าเราเปลี่ยน 10% นั้นที่เราคิดว่ามันควบคุมไม่ได้เนี่ย เราตอบสนองมันด้วยสติ ตอบสนองมันด้วยเมตตา ทำให้เราเนี่ยรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน ด้วยเหตุและผล ยอมรับในความคิดที่มีความแตกต่าง สถานการณ์ 10% ที่เป็นเหตุการณ์เดียวกัน ปลายทางก็จะเกิดเหตุการณ์ไม่เหมือนกัน คือเราก็จะช่วยกันมองหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา ยอมรับเหตุผลที่มีความแตกต่าง ทำให้เราเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหา แล้วก็ทำงานบรรลุผลตามผลสัมฤทธิ์ที่เราตั้งเอาไว้ได้ค่ะ
ป่วยสะสมนะครับของ
ไหนไม่ได้ก็เงียบไหนได้ก็
อุ้ยของพี่เจ้าหน้าที่คนใช่ไหม คนหนุ่ม
เหมือนพระ สองคนนี่ไงสองคนหนุ่มเลย
โอเคงั้นนะครับคุณครูแบ่งไว้ให้แล้วนะครับ ไปฐานหนึ่งไปที่ทางซ้ายของพี่เอนะครับฐานสองนะครับดินหมัก
พี่สมพงษ์นะคะเรื่องของ ที่เรียกมาในเรื่องของการดำเนินงานของโคกหนองนาโมเดล งบประมาณปีนี้ก็คือจะได้ในส่วนของการดำเนินงานของสุกรก่อนนะคะในเรื่องของสุกรจะได้งบแค่ประมาณ6 รายใช่ไหม6 รายที่จะได้ดำเนินการก็ไม่รู้ น่าจะเป็น
เอาไปทางไหน นะเดี๋ยวเอาไปไว้เตานู้นไงเดี๋ยวเอานั้นมาเคี่ยวนี้
เดี๋ยวให้เขาตักก่อน เตรียม เขาทำตั้งแต่ทำทีแรกเลยแล้วทีนี้เขาก็หายไปแล้ว
ไม่ต่อกันเนื้อตอนนั้นเครื่องมือมันยังอยู่ใช่เหรอ อยู่ไหม
ขายในเมืองไทยค่ะ ไม่ขายเลยค่ะ ไม่มีวางตลาดในเมืองไทยเลย
ตำบลหนองน้ำใส มีการแปรรูปผักตบชวา ซึ่งเป็นวัชพืชไร้ค่า มาเป็นภาชนะหรือรีไซเคิลซึ่งสอดคล้องกับการสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน
50 บาท
เนื่องจากภาชนะแบบใช้ทิ้งเป็นขยะมหาศาล โดยเฉพาะโฟมพลาสติกที่ใช้เวลา ในการย่อยสลายเป็นเวลานาน ตำบลหนองน้ำใสจึงร่วมกับกศน.จัดอบรมทำภาชนะจาก ผักตบชวาเพื่อลดขยะสร้างภาชนะจากธรรมชาติ ใช้ทดแทนโฟมย่อยสลายได้ง่ายตามธรรมชาติ
ญี่ปุ่นเหรอ เดี๋ยวมาขายครูรับซื้อไหมรับค่ะ 35-40 เพราะว่าครูรับซื้อทีนึงเป็นรถ10 ล้อ แต่
อันนี้ก็ทำ ไอ้ที่ลองจาน
ไม่ได้นะให้อ้อยกับน้องเต้ด้วย
เขาจะทำส่งญี่ปุ่นนะครับดอกไม้นี่นะฮะ ดอกละ5 บาท แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วโลละ2,500
ไปนะครับ กองทุน โดยอาศัย
พวกเราคือเราพัฒนากร เที่ยวเรจรเพื่อพัฒนาการ ของชาวไทย